มาอีกรอบค่ะ
ยืดเส้นช่วงบ่ายนะครับ
ก้มค่ะ
กระดูกปลายเท้า
ให้เบิ่งเพิ่นยืดเส้นกันจักหน่อยครับผม
เอาจ้ะไป ไป
ถึงส้นเลยป่ะ อ่านั่นเลย
มีทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับตัวนี้
หนึ่ง
ทั้งคนเก่าคนใหม่ครับ
สอง สาม
สู้สู้
สี่ ห้า
หายใจค่ะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คนเก่าครับ
อืม นี่จะดีขึ้นมากเลยนะสิ ดีดีดี
ท่าที่สองค่ะท่าที่สอง ทำไง
เอาข้าวออกเอาข้าวออก
ต้องเอาไปฝึกที่บ้านนะคะจำท่าให้ได้
เขย่า
ตัวตรงกระพือค่ะหนึ่ง
เขย่า เบิ้ง เรามีระยะ
สอง
เรามานั่งอยู่ตรงนี้
สาม
เราอยากค้นกดเรา
การคนเข้า
สี่
การคนเข้า
ยิ่งกว่าไหนที่เกาห้า
ยิ่งกว่านั้นอีก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เฮ็ดบาปแล้วหลายเฮ็ดว่าก็ได้
สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดรุ่นพี่
รุ่นพี่ค่ะ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มันนี่
ก้มค่ะ
ลงลงครับ
ดูสิกดเจ้าจังไหนอะเจ้าลงไป เดี๋ยวรู้เรื่อง
หนึ่งสองสาม
ลงไปอีก
สี่
ลงไปอีก
ห้า
อีก
หก เจ็ด แปดเก้าสิบ ค่อยขึ้นค่ะ เอาอีกครั้งค่ะ กระพืออีกเอาเอาเข้ามาชิดๆค่ะเอา
กระพือที่กระพือกระพือก่อนครับกระพือก่อน
กระพือกระพือชิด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 
เข้ามา เหยียบขึ้น
ประสานมือ
แรงแรง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ผู้ใดเสียงดังผู้นั้นเส้นออกล่ะ
สี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบหยุดค่ะ
อ่า
ก้มค่ะ
ก้มลงไป
ลงครับ
ก้มลงพอก้มลง
จะยื่นมือไป
นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหายใจลึกๆแปด
ยังไม่ลงครับ
เก้าสิบ
ยืดเส้นไม่ลงนะครับ
หายใจ เราจับจังหวะหายใจแล้วเราก็ไปอีกนะคะ
ก้มไปทางหนุนทาง
เส้นยังไม่ลงครับผม
ทีนี้ท่าที่สามค่ะ
อ่าทางขาออก
ไปห้าเลยก้มไปห้าเลย กางขาทีนี้กางขา
ไข่เก่า ไข่เก่าอีกแล้วนี่อย่าง
กางขาออกได้หลายครับ
ไม่ใช่หรอ ใช่คนไข้เก่า
เดี๋ยวคนเก่าวันนี้มา
กางขากระดกไปเท้า
ฉีกขาค่ะ
ฉีกขาออกหลายๆครับกว้างๆ
พี่จำว่าแต่
ก้มค่ะ
โอ๊ะ
ลงครับ
แฟนเรา บ่แม่น
เป็นบอลพูดว่า
งอศอกมา
โอ้นี่แฟนเจ้าอยู่หัน
ตัวมันจะได้
นั่งอยู่นี่หนึ่ง
ตรง
เอะจำแฟนเจ้าของบ่ได้บาดนี้
สอ๊ง สามสี่ห้า
จะไปจะไปไปเรื่อยเรื่อยอ่ะ
หก เจ็ด
โทษค่ะ
เรื่อย
แปด เก้า สิบ หายใจเข้าลึก
ได้ต้องไหว
ใส่หัว
ต้องไหวแล้วต้อง
ตึง โอ้
ขออีกทีค่ะ
โอ้ นี่
ครั้งครับ
พัฒนามากเลยได้เยอะกว่าเดิมเลยโอ้ยเก่งค่ะ
อ่าค่อย
ใหม่ครับเอาใหม่
ขาหมอบถึงพื้นเลย
หนึ่ง
เอาพ่อสู้พ่อสู้
สอง สาม
พ่อสู้
สี่ห้า
เก่งเก่ง
หก
อย่ายันเลยเอามือเอามือจับไปข้างหน้า
เจ็ด แปด เกา
แต่พอเราซ้อมเสม้อดิ
สิบ
อู้เจ้าเก่งอีหลี
ว้ายใจจะขาด
เนี่ย เก่งนั่งขัดสมาธิค่ะ
นี่ส่วนบนนะครับขัดสมาธิ
ยืดแขนออกมาค่ะตรง
อ่ะมาดูส่วนบนกันบ้างครับ
ยกเลยค่ะยกเลย ยกให้ ตึงที่สุด สูงที่สุดหนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง
เรายังไม่กี่คนนะครับเพราะว่า
ห้าหก เจ็ด
กลับบ้านไปเมื่อเช้านี้ครับ
แปดเก้าสิบภาษาลงท้ายทอย
กลับบ้านไปเมื่อเช้านี้ก็ต่อ
ท้ายทอยนะคะ
หลายท่านนะครับ
ลงอ่ะกดลงก่อน
ลงคางลงคางนั่นเดียว
ค่ะ เอาคางแนบหน้าอกนะคะให้ได้เยอะที่สุด
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเงยค่ะ
เงยครับ
เงยเลย
เห็นหน้ามองตา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อยค่ะ
เป็นยก ยกขา
อ่า
ไปเลย
ต่อไปยกมือค่ะยกมือจับปลายหูนะคะอีกฝั่งตรงข้าม กดลงเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสลับข้างค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไปค่ะ ท่าสุดท้ายประสานมือท้ายทอยเหมือนเดิม จับตรงไว้นะคะ เอียงข้างในข้างนี้เลย หนึ่งสองสามสี่
ยังลงครับยังลง
ห้าหกเจ็ดแปดเกาสิบ
พี่ตนงประก้บหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกค่ะ อีกรอบค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกครั้งนะคะสุดท้ายแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
สิบ
เกือบแจ้ตา
ท่านี้ท่านี้อีกท่านึง มือจับไหล่
มันเป็นปาร์ตี้วันรวมคนไข้เก่าด้วย
นะ
มีแต่คนเก่าเข้ามาเลยวันนี้
มีแต่คนเก่ามาน่ะ พี่วิทนาเก่ามา
อย่างนี้เนาะ
แม่นหมดเลยน่ะ
หนึ่งห้าครั้งสอง
พ่อแม่นพ่อพ่อแม่น
สาม
พ่อแม่นพ่อบ่ถือ
สี่ ห้า
บ่แม่นครับ
สลับข้างค่ะ
เออ ตั้งแขนตรงๆ
หนึ่งสอง
จ้ะ
สามสี่
ถูกต้องค่ะ
ห้าเราขยับแขนเองเราขยับสะบักเองมันก็ดีไป โอเค
นะครับ
เป็นไง เอาไงซ่อมไหม ซ่อมไหม
ซ่อมค่ะซ่อมค่ะไป ซ่อมค่ะซ่อมขยันซ่อมค่ะรับรอง
เส้นหลุด
หายเร็ว
ส้มศูนย์มา
ตั้งศูนย์ใหม่
อ่า ไม่ไม่ได้เป็นอะไรใหม่ซ่อมอะไรเก่าใช้
ซ่อมอะไรเก่า อ่ะที่เหลือก็บอกคนน้ำแข็งครับ ขึ้นเขียง กินอาหารเย็นครับ ได้เวลากินอาหารเย็น อันนี้ก็จักไปเฮ็ดหยังไม่อีกนี่โอ้ยนะ ขยันหลาย
ไปขับมอเตอร์ไซค์
นั่น ครับมอไซค์ ไปได้จักเดือนหนึ่ง
ไปได้สองเดือน
ไปได้สองเดือน
ไปขับมอเตอร์ไซค์กลับมาคืน
ไปได้สองเดือนก็ได้กลับมาคือเก่านะครับ ไปได้สองเดือนนะครับ เป็นผู้ป่วยเก่านะครับที่เคยมารักษาที่นี่ครับ ไม่รู้ว่าเส้นจะเข้าคืนหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามาไปขับมอเตอร์ไซค์ว่างั้น ก็เป็นมาอีกนะครับ เป็นมีก็ต้องรักษาครับ เจ็บมาก็ต้องรักษาครับผม อ่า เจ็บมาแล้วก็ต้องรักษากันครับ เส้นในด้วยนะครับเมื่อกี้นี่ ผู้ป่วยก็เหลือน้อยแล้วครับ ยิ่งกลับบ้านกันนะครับเมื่อเช้าหลายท่านนะครับ กลับบ้านกันไปหลายท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
อันนี้คือ รอน้ำแข็ง